อีสาน ยูทูป ครับอีสาน ยูทูป พาพี่น้องมาเบิง อีสานน้ำท่วมเด้อพี่น้อง หว่านบ่ได้แล้วล่ะครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เป็น มื้อวันที่ ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับพี่น้อง ปกติแล้วนะครับที่ผ่านมาหลายหลายปีตั้งแต่หูจัก หว่านข้าวหว่านน้ำครับพี่น้อง บ่เคยน้ำท่วมจังสีมาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มีแต่ได้หว่านนะครับ หว่านแล้วน้ำจังมา แต่ว่าปีนี้ครับน้ำมาแต่หัวปีแห้ง ไถไว้กะหว่านบ่ได้พี่น้องผู้บ่ทันได้ไถกะบ่ ไถบ่ได้นะครับลงหน้ากะบ่ได้ลงหน้ากะรถติดลมพี่น้องเอ้ย ผมกะมาเก็บ ภาพให้พี่น้องได้เบิ่ง <laughs> เหลือตนเจ้าของเด้พี่น้องจักสิเฮ็ดจังไดบาดนี้ ก็ทาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ทาแล้วผมว่า ทาให้มันบก อีกเป็นเดือนพุ่นละ สูบก็บ่มีหม่องสิสูบไปพี่น้องจักสิสูบไปทางใด ใส่เครื่องสูบออกก็ได้ อันพี่น้องผู้ใดแล้วได้หว่านแล้วนั่นเด้อ เขาขึ้นสูงแล้วน้ำมาแซ่จังสี่ก็ดีใจน้ำครับผม อ่าดีใจน้ำพี่น้องที่ได้หว่านไปแล้ว หว่านแล้วก็ได้น้ำมาแซ่แบบนี้นะครับ ก็ดีใจน้ำ พี่น้องทั้งบ้านหมู่เจ้าก็ได้ มีแต่สิใส่ปุ๋ย เร่งให้มันงามเนาะพี่น้องเนาะน้ำมาแนวนี้แล้วผู้ใดได้หว่านสนองว่า แต่กี้แต่ก่อนแต่พ่อแต่แม่ ตั้งแต่บ่ทันหูจักหว่านข้าว ตั้งแต่ข้าวดำนา แล้งซ้ำนี่ก็โลกกาทวนทวนแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นน้ำหลายๆจังสี่จะแม่นมีเหียมีแห้ง ตั้งแต่ข้าวดำพี่น้อง ไถนาหดไหว น้ำมาขาวจานพานจังสี่ดีใจ ห่มห่มอยู่พี่น้อง ว่าสิได้ดำนา แต่ว่ามายุคนี้สมัยนี้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นยุคดำซะแล้วล่ะ เป็นยุคหว่าน บ่ดีใจสำได้พี่น้องเห็นน้ำมาหลายจั่งซี้บาดนี้ บ่ทันได้หว่านข้าวอยู่ ต่างกันแฮงได กับสมัยดำสมัยหว่านนี่ นี่ละมันเปลี่ยนไปพี่น้อง มาเข้ายุค สมัย หน้าหว่าน พอเจอปัญหาน้ำมาก่อน ผลดีแห้ง มาก่อนหว่านข้าว ก็พ้อแบบนี้แหล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจั่งใดล่ะบาดนี้ เฮ็ดจั่งใดแล้ว ยืนอยู่กันแท้ กั้งกบซอง ส่ำตัวเนาะพี่น้องเนาะ ลงกันหน้าก็บ่ได้ นี่ก็พิกัดอยู่พี่ละครับผมอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี กะมาถ่ายมาเก็บภาพให้พี่น้องได้เบิ่ง เดือนพฤษภานะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดแล้ว ยังบ่ทันมีวี่แววว่าสิลงกันหน้าได้เลยพี่น้องเอ้ย บ่ทันมีวี่แววว่าสิหว่านได้เลย ครับ คันสิให้ดำ ก็ย้านบ่เป็นละล่ะพี่น้องเอ้ยกล้าก็บ่ได้ตกไว้ คันสิดำ ก็จักสิดำเป็นหรือบ่พี่น้อง ความอดทน ลกกาดำนา ย้านบ่แล้วทงอยู่ดอกพี่น้อง ปีนี้ คันแม่นสิดำอีหลีก็ได้นะ ทางบ้านพี่น้องก็สิคือกันกับบ้านผมล่ะ นี่ครับน้ำเป็นแกงเลย ผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งรอบๆนี่ละ น้ำเป็นแกงเลยพี่น้อง ลงบ่ได้ดอกปีนี้แน่เบิ่ง อาการลักษณะ รถไถนี่ลงบ่ได้แล้ว บาดนี้รถไถนาเดินตามบ่มีสำนาพี่น้อง บ่มีแล้วละรถไถนาเดินตามนั่น ขายถิ่มแหละพี่น้องขายถึกๆซ้ำ บ่ได้เอาไว้เพื่อจังสีเลย มีแต่รถ อีสมนะครับ บัดยามจังสีที่ละบาทลงบ่ได้ บ่กล้านะครับย่านติดลม ก็ติดอีหลีเด้พี่น้อง มาขั้นหนึ่ง ก็ติดขั้นหนึ่งมาสองขั้นก็ติดสองขั้นมาสามก็ติดสามครับ มาเท่าไรติดเบิด มันเลยเกิดปัญหาครับพี่น้องปีนี้พฤษภาพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดปัญหาน้ำท่วม ในช่วงสิลงหว่านข้าว พวกหมู่เจ้าลงดำได้บ่พวกหมู่เจ้าเคยดำอยู่ตัวแต่ว่ามาบัดนี้เจ้าลงดำบ่ได้นะครับพี่น้อง ดำก็จักสิเป็นบ่เป็นลูกหลานคู่มือนี่พี่น้องเอ้ย ปลาไห่ปลานา ปลามัดกา งัวควายไถนาแต่กี้แต่ก่อน ตอนนี้บ่มีแล้ว ควายสิป่องป่องแป่งแป่งย่างนำไร่นำนา เล็มหญ้าในคันแท่บ่มีละเด้อพี่น้องเอ้ย แนมที่ละพี่น้องเห็นควาย เห็นงัวพอโตบ่ สิเล็มหญ้าในคันนา เล็มหญ้าในคันแท่ บ่มีละพี่น้องเอ้ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ละถึงข้าว นี่ละหน้าวาน บัดยามจำเป็นน้ำ ท่วมกันหน้า หางัวหาควายสิลงไร่ลงนาก็บ่มี คันว่ารถไถอีสม ว่าดีๆเก่งๆก็บ่กล้าลงซ้ำพี่น้อง ก็เหลือใจละบานที่พี่น้องลงบ่ได้ ก็ท่าให้มันแห้งมันแล้งพู้นแหล้ว เบิ่งน้ำที่พี่น้องเป็นตาแห้งตาแล้งอยู่บ่นี่ เดือนนี้ก็เดือนพฤษภาแล้ว อีกเดือนหนึ่งน่ะมันสิแล้งอยู่บ่พี่น้องมันสิบกอยู่บ่นี่ มีแต่ตกเติมตกเติมสำหรับพี่น้องนี่ อันที่มาเว้าสู่พี่น้องฟังมาจมให้พี่น้องฟังนี่ก็คือเหลือใจครับมันลงบ่ได้ ลงบ่ได้ละละบาดนี้ เดือนปีก็แฮ่งแต่นับมื้อลาไปเรื่อยๆคันบ่ได้หว่านพฤษภานี่ก็ มาสิลงหว่านใดล่ะพี่น้อง สิได้ใส่ความคิดใหม่ได้บัดไปหานาไปหาหม่องโน่นๆตกกาไว้แล้วพี่น้องเอ๋ย ตกกาไว้ถ้าดำดำได้เท่าใดก็เอาตัว ดำบ่แล้วก็จงไว้ตัวพี่น้อง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ เอาซ้ำนี่แหละพี่น้อง มาจมพุ่มพุ่มทงหน้านี่แหละพี่น้องลงกันหน้าบ่ได้ ลงได้แต่คน ลดลงบ่ได้ก็บ่มีประโยชน์แล้ว เอาซ้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวจังติดตามต่อไปครับ ว่าสิหว่านได้หรือสิดำได้ สิแล้วหว่านหรือสิแล้วดำครับพี่น้อง กาบ่ทันได้ตกอยู่ครับ สิไปดำตอนใดล่ะผมว่าเอาเอาซ้ำนี่ละก่อนพี่น้อง คลิปหน้าจังพ้อกันครับผมสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ